นะเขาใหญ่ไหมเขาใหญ่จังเลย
นั่น
นั่น
โอ้ย้
โอ
ตัวอะไรลูกตัวอะไร
โอ้ โมโมไม่ควาไว้
โอ้โห
โบโบ้เลยเหรอลูก
เขามันใหญ่จังเลยเนาะใช่ไหมบอกพ่อไปต่อ go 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 เออ
ไหม
bye bye
โอ้ยยังไง
เออ เดี๋ยวมาใหม่นะ โอ้โอ้ข้างหน้าตัวนั้นน่ะก็ทำไมเขามันสวยจังเลยอะ
ไหนไหนไหน
ป้าดูดิเขามันสวยมาก
โอ้ ยยังไงไปค่ะโอ้ย
โอ้เขาสวยละมั่งว่ะเหมือนจะชื่อละ
โอ้พอ
ครับ
โอ้ยมากันเลยไปใจ
เออละมั่งเปล่า
กวางลูกมันกวางเนี่ยตอนเนี่ย
ใช่ไหมใช่ละมั่ง
โอ้โอ้โอ้เพียบกัน
เขาสวยจังเลย
อืม
โอ
บอกเลย้ เขาสวยจังเลย
โอ้ยไปกันค่ะไปค่ะ
เขา
bye bye มาแล้วลูก bye bye
เขาสวยจังเลยบ๊ายบาย
ไหม
bye ไว้
เดี๋ยวตามมาดูใหม่นะ เดี๋ยวมาดูใหม่นะ
โอ้โอ้
นู่อยู่นู่นเลยเหรอ?